สวัสดีครับ ช่องเกตซ่าพาตะลุยนะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับตอนนี้เราจะมา ยิงปลากับพานไกด์นะครับเราจะดูว่าตอนนี้จะยิงกันได้กี่ตัวนะครับ นี่ครับพานไกด์กำลัง ดูเป้าหมายอยู่ครับกำลังดู ทำเลอยู่ว่ามีปลาลอยหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะได้กี่ตัว ครับเราจะมาดูกันครับว่าพานไกด์จะได้หรือเปล่า นะครับเราจะมาดูกัน พานไกด์เล็งแล้วครับ
ลิงบ้าน
เรามาดูกันครับอันนี้คือบรรยากาศยามเย็นนะครับดูนะครับ ดูวิว ครับร่มรื่นดีมาก นี้มันจะเป็นซุ้มอยู่เราออกห่างหน่อยปลามันตื่นครับ เรามาดูกันว่า จะเจอปลาลอยไหม นะครับ ดูครับพานไกด์เปลี่ยนหมายว่าเจอตัวแล้วเราเดินตามไปดูกันครับ
ยิงไปแล้วด้วยครับ
ได้เปล่า
ได้
ผมมาไม่ทันครับพานไกด์ยิงไปแล้วครับ
ซื้อ
พานไกด์ยิงมันทิ้งไปแล้วครับไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่า กีเดินมาไม่ทันนะครับ พานไกด์เปลี่ยนหมายเดินมาไม่ทัน
สไลด์ปักเกลืออุ้ย ฮะ ตัวใหญ่ไหมขึ้นมา
ยิงมาแล้วครับท่านผู้ชม
ใส่ปักเกลือ
เพื่อนๆทุกคนยิงมาแล้วครับ ตัวไม่ใหญ่มาตัวนี้ ปลาเกลือครับปลาเกลือเดี๋ยวให้พันไกด์โชว์ปลาหน่อย พันไกด์โชว์ปลาหน่อยครับ
นึกว่าตัวใหญ่เห็นมาใต้น้ำตัวแค่นี้เอง
ยองสูงครับยองชูปลาหน่อย ได้แล้วหนึ่งแต้มครับตัวมันใหญ่ปลาเกลือครับปลาเกลือ เรามาดูกันว่า จะเจออีกหรือเปล่านะครับ
ตัวแบบนี้หลายตัว เดินมาปุ๊บเจอเลยขึ้น เรียกพ่อไม่ตามมาเมื่อกี้
นี่ครับหมายเรา ใส่ปืนแล้วครับ
น้ำลงแรง โอ้ย ไปดิ
ยิงไม่โดนครับ <coughs> ยิงไม่โดนครับทุกคน หันไก่ยิงไม่โดน
ยิงไม่โดนเลยดิติดไม้ก่อน
ไปเลยนะครับเอามาดูกัน ดูกันต่อนะครับว่า มันจะขึ้นมาอีกเปล่า
ไปลงเลยอ่ะ
มาติดตามต่อกันเลยนะครับทุกคน มาดูกันครับ
ดอกไม่ลงน้ำไม่เป็นไรนะ
ดูครับทุกคนดูต่อ ก็จะเจออะไรอีกไหม
มาแน่นอน ตัวอย่างนี้เลย หน้าอย่างนี้ ติดตรงไหนเมื่อกี้คือ เหี้ย แม่งขึ้นป้ายไหม
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ดำลงไปแล้ว ไปแล้วลงไปแล้วดำลงไป
เอาละครับ ยิงแล้วครับ
โดนมาทำไมไม่รู้
ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าครับเราดูพันไกด์ก่อน
เรียบร้อย
โดนครับแต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ มารอดูปลากันว่าตัวแค่ไหนนะครับ
โอเค
มาพันไกด์โชว์ปลาหน่อยโชว์ปลาหน่อย
เก็บให้เรียบไปเนี้ย
เราพันไกด์โชว์ปลาหน่อยนะครับ
ตัว2-3 โลขึ้นนะเนี่ยยิงไม่ทันไอ้เหี้ยนู่นขึ้นข้างในมัน
ไกด์โชว์ปลาหน่อยครับ
เจอแค่นี้
ปลาเกลือครับปลาเกลือ
เจอเยอะ
ปลาเกลือครับปลาเกลือ ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวไม่ใหญ่ตัวใหญ่ขึ้นยิงไม่ทัน
อ่อน เช้าว่าบึกขึ้นตัวเบลอ
เดี๋ยวเรามาขึ้นกันต่อดูที่ว่าจะเจอกันหรือเปล่านะครับ
หนูป้าจะขึ้นยางเที่ยวแม่งลงมาแล้ว ได้เป็นตัวอะไรนะตัวฝ่ามือได้ดู ลงไปปลาลาบเลย เยี่ยลงไปนู่น เดี๋ยวก็วนเดี๋ยวเข้ามา เข้ามา
มาครับ สรุปวันนี้นะครับ เราก็ น่าจะได้แค่นี้แล้วไม่ปลาไม่ขึ้นแล้วนะครับปลาเริ่มจะเข็ดเรื่อยๆครับเพราะวันนี้เราได้มา2ตัว เอ้2ตัว ตัวปลาเกลือครับตัวไม่ใหญ่มาก แต่ใส่เกลือได้ครับ พื้นบ้านครับ ใส่เกลือบ้านๆกินได้ครับ คลิปหน้า เราจะไปลุยทำอะไรกันดี ช่วงนี้ช่วงกักตัวออกไปไหนไม่ได้ครับ ถ้าออกไปไหนออกไปได้เดี๋ยวผมว่าจะไปตกปลาบึงปลาบึกนะครับ เราจะมาติดตามกันว่า เขากำหนดแล้ว เราจะไปตกกัน นะครับ อย่าลืม คลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ